별이기도 하잖아.
아, 아무래도 불안해.
응, 응, 왜, 왜 울지?
แฟนๆ ทั่วเอเชียกรี๊ดแน่นอนค่ะเมื่อนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างคิมบอม ได้ประกาศจัด Asia Fan Meeting ถึง หก เมือง หนึ่งในนั้นมีบ้านเราด้วยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงติดตามและชื่นชอบหนุ่มคนนี้มาจาก เอฟ โฟร์ Boy Over Flower นอกจากนี้ยังมีเรื่อง Dream High Kick to the Roof Missus Cop ทู The Winter Story และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คิมบอมยังได้ฝากผลงานการแสดงที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็น Law School Ghost Doctor รวมถึง Tale of the Night Tear หนึ่งเก้าสามแปด ที่จบไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังได้ยินมาอีกว่างานแฟนมีตติ้งในกรุงเทพครั้งนี้หนุ่มคนนี้ยังมีส่วนร่วมในการวางแผนโชว์ต่างๆ รวมถึงโชว์ที่แฟนๆ ไม่เคยเจอมาก่อนอีกด้วย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปเจอหนุ่มคนนี้ได้ในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศ ชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน ซึ่งราคาบัตรนะคะอยู่ที่ สามพัน ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาท เตรียมกดบัตรกันได้เลยค่ะในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และมานับถอยหลังวันที่ได้เจอหนุ่มคนนี้กันค่ะ สำหรับครั้งต่อไปคมบันเทิงจะมาอัปเดตคอนเสิร์ตหรือแฟนมีตติ้งใครให้ทราบกัน รอติดตามกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ